สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ขุนแผนจะพามาเที่ยวแม่กลองนะครับ มาเที่ยวดอนหอยหลอดครับ เดี๋ยวขุนแผนจะพาเดินชมรอบๆดอนหอยหลอดนะครับ บรรยากาศเป็นยังไงมั่ง ตรงนี้เป็นทางเข้าดอนหอยหลอดนะครับ ให้เข้าได้เฉพาะรถเก๋งรถกระบะนะครับนี่ทางมาจากแม่กลองนะครับ บรรยากาศ ตรงนี้ วันนี้น้ำมันลดครับ เห็นโคลนเห็นอะไรกัน มีคนเขามาหาหอยกันเยอะอยู่ครับ บรรยากาศ ยามเช้าครับเจ็ดโมง ที่ดอนหอยหลอด บรรยากาศทั่วๆไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ แต่วันนี้มันยังเช้าอยู่ บรรยากาศ ร้านอาหาร น้ำทิพย์ โซนตรงนี้ก็จะเป็น ร้านอาหารตลอดเลยครับแล้วก็ของฝาก ตรงนี้เป็นเขื่อนกันคลื่นนะครับสูงมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นสวนหย่อมต้นสน ร่มรื่นดี บรรยากาศตรงนี้ลานจอดรถนะครับ ขุนแผนบินเดี่ยวแล้วครับ เวฟร้อยสิบของเรา ตัวแรง ตะวันกำลังขึ้นครับบรรยากาศ ขยายดูหน่อย เห็นเรือไกลๆเลยครับ บรรยากาศใน สวนหย่อมนะครับร่มรื่นดี ใครมาในครอบครัวก็เอาเสื่อมาปูแล้วก็ซื้อส้มตำมานั่งกินกันกันนะครับ ตรงนี้มีเสื่อให้เช่านะครับ ถ้าใครอยากจะเช่าเสื่อแล้วก็มานั่งซื้ออะไรมานั่งกินกันครับบรรยากาศ เดี๋ยวขุนแผนจะพา ไปลงที่ทะเลนะครับ ทางลงทะเลครับโอ้ยน้ำกำลังขึ้นเลย เมื่อกี้ยัง ยังลดอยู่เลย ตอนนี้ น้ำทะเลกำลังขึ้นครับพี่น้อง มีเรือรับจ้างนะครับถ้าใครอยากจะ นั่งเรือเที่ยวก็ได้นะครับ บรรยากาศ ชิวๆเลย ตอนนี้น้ำทะเลกำลังจะขึ้นครับ คนเริ่มทยอยมาแล้วครับ สะพานมัน สะพานมันไม่ค่อยดีนะครับ ตรงนี้ก็ลื่นๆหน่อย อืม นี่ครับมีเรือ มีเรือรับจ้างครับเขาสแตนบายรออยู่ครับถ้าใครอยากจะเช่า อืม น้ำทะเลกำลังขึ้นครับ ไหลลึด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 มาเลย นี่ครับอากาศยามเช้า เย็นสบาย ร่มรื่นครับ ขับรถมาจาก มหาชัยก็สามสิบนาทีครับแป๊บเดียว มันก็จะมีศาลานั่งพักนะครับ ต้นสนมันร่มรื่นดีครับ ปูเสือนั่งชิวๆนะครับเนี่ยร่มรื่นดี นี่ก็เป็นสมอเรือนะครับ สมอเรือใหญ่หน่อย มันเหมือนคันไถบ้านเราเลยครับ นี่ครับบรรยากาศมันชิลมากเลย อากาศเย็นๆยามเช้า ได้ยินเสียงเรือดังสนั่นเลย เรือกำลังแข่งกันครับโอ้สุดยอดเลย สุดยอดเลย <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นป่าโกงกางนะครับ ป่าโกงกาง อันนี้ก็เป็นเขื่อน เดี๋ยวเดินไป ศาลเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นศาลกรมหลวงชุมพร เขตอุดมศักดิ์นะครับ เขาจัดซุ้มไว้สวยงามครับ ก็จะเป็นป้อมปืน ปืนซ้ายปืนขวานะครับนี้ปืนซ้ายครับใหญ่โตเลย บรรยากาศจัดสวนให้สวยนะครับ ทหาร ภายในศาลนะครับ จะมี เจ้าที่เขาเฝ้าศาลอยู่นะครับ มองด้านล่างก็สวยงามดี ครับผม เที่ยวดอนหอยหลอดบรรยากาศก็ประมาณนี้แหละครับ ครับผมเพื่อนๆวันนี้ขุนแผนจะพามาเที่ยว ดูปากอ่าวแม่กลองนะครับ วัดวัดศรัทธาธรรมครับแม่กลอง เดี๋ยวขุนแผนจะถ่ายวิวรอบๆนะครับ ก็จะมีเรือประมงครับเขามาจอดพักอยู่หน้าวัดนะครับ หลังวัด อันนี้เป็นแม่น้ำแม่กลองครับใหญ่โตมากเลย กว้าง อันนี้ก็เรือประมงครับ หลายคันมากเลย จอดเต็มไปหมดเลย ตอนนี้ก็ เป็นท้ายวัดนะครับ ทางลงโป๊ะนะครับ เรือประมงเขาไปลากปลาเสร็จแล้วก็เขามาจอดพักครับ นี่ครับ เรือประมง ลูกเรือเขากำลังจะทำอะไร เขากำลัง จะทำกับข้าว <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าจอดเรียงกันห้าลำเลยนะครับ บรรยากาศ มองไปไกลๆก็จะเห็นวัดอยู่ฝั่งนู้นนะครับ วิถีชาวประมงครับ บรรยากาศ อันนี้เป็นทางลงโป๊ะนะครับ มีเรือเล็กด้วย นั่งเรือใหญ่แล้วก็นั่งเรือเล็ก โอ้เท่เลย แม่กลองนี่เรือเยอะมากเลยนะครับ เที่ยวดูเรือประมงนะครับ <laughs> ลุงกำลังจะ ไปขึ้นเรือ ชุบชุบอืมโอ้ เก่งมากเลย <laughs> นี่บริเวณในวัดนะครับหลังวัดครับ บรรยากาศภายในวัดนะครับกว้างขวางมากเลยนะครับ ภายในวัดก็จะเป็นโรงเรียนด้วยนะครับทั้งโรงเรียนทั้งวัดนะครับอยู่ด้วยกัน มีสนามกีฬา ตรงนี้สวยมากเลยนะครับ บรรยากาศภายในวัดนะครับ พระก็สวดมนต์ ช่วงเช้านะครับ ฉันเช้า วัดศรัทธาธรรมนะครับ ไหว้พระ ขอพรให้ใครครับ ขอเชิญตักบาตร พระประจำวันเกิดครับ ใส่บาตร บรรยากาศภายในวัดนะครับ ตรงนี้จุดเช็คอินนะครับ อุโบสถไม้สักทอง ฝังมุกนะครับ บรรยากาศ ตรงนี้ อุโบสถ ไม้สักทองนะครับ ฝังมุกด้วย สวยงามครับบรรยากาศ วัดศรัทธาธรรมครับ ก็มี ท้าวเวสสุวรรณนะครับ มาไหว้ ท้าวเวสสุวรรณนะครับบรรยากาศ ตรงนี้ก็จะเป็นวิหารหลวงปู่ทวด หลวงพ่อวัดแหลมหลวงปู่โต ใหญ่โตมโหฬารนะครับ สวยงามมาก ครับใครมาแม่กลองแวะมาเที่ยววัดศรัทธาธรรมนะครับ ทางไปดอนหอยหลอด เที่ยวไปกับขุนแผนนะครับ บรรยากาศในอุโบสถนะครับ วัดศรัทธาธรรม สมุทรสงครามนะครับ บรรยากาศ มาไหว้พระกับขุนแผนนะครับ วัดศรัทธาธรรม อุโบสถนี้เป็นไม้สักข้างหลังนะครับ ไหว้พระปิดทองครับ บรรยากาศในอุโบสถ วัดศรัทธาธรรม โบสถ์นี้สวยมากครับเพื่อนๆ ใครมาเที่ยวดอนหอยหลอดก็แวะ วัดศรัทธาธรรมด้วยนะครับ พื้นที่ในวัดกว้างขวางมากเลยครับ ดู บาท บาทยักษ์ครับใหญ่มากเลย มีแกะสลัก ฝาผนังด้วยนะครับเพื่อนๆ อันนี้บาทใหญ่มากเลยครับ วัดศรัทธาธรรมแม่กลองสมุทรสงครามครับเพื่อนๆ เก็บรองเท้า นี่ประตูทางเข้าครับ สร้างยังไม่เสร็จ จะมีเจดีย์ เจดีย์สวยมาก นี่ครับอุโบสถไม้ บริเวณ บริเวณหลังอุโบสถนะครับเนี่ย พื้นที่วัดก็สวยงามครับ จุดตรงนี้ก็ จุดธูปจุดเทียนไหว้พระนะครับ นี้ก็จุดธูปจุดเทียน บรรยากาศ ครับผม เที่ยวสมุทรสงครามกับขุนแผนนะครับ ก็จบคลิปแค่ประมาณนี้แหละครับบรรยากาศ